หนวดหมึกของวดีนะคะ
แต่อบกินให้ดูไงฮะตามคอนเซปต์เราโอ้โหมาครับ ลุยฮะ
ไม่ว่าหนวดจะยาวแค่ไหนอบก็จะกินไปในทีเดียวนะคะตื่นแต่เช้านะคะแล้วก็ไปซื้อหลายสิ่งมานะคะบอกว่าจะมาทำซุปให้วดีกินนะคะ
สุดมากเลย ไปตลาดนะฮะจะทำ ซุปให้คุณวดีกินนะฮะ ได้ปลาเก๋าชิ้นเล็กๆมา1ชิ้นนะครับ
เล็กมากจ้ะ
ปลาเก๋า
นอกจากนี้ยังมีนี่ด้วยนะคะ ปลาหมึกนะคะ
หมึกหอมฮะแล้วก็มีกุ้งมังกร 2ตัว
แล้วก็กุ้ง 2 ตัวแล้วโอบอกว่ากุ้งมีแค่2ตัว แต่กุ้งใหญ่ขนาดนี้นะคะนี่ได้มันจะครบ1จานแล้วนะจ๊ะ
ใช่ครับปลาเก๋าทะเลนะฮะตัวอวบๆหนังก็จะหนานิดนึงครับสวย
เข้านิ้วไปนี่สบายเลยนะคะ
ที่ร้านเขาก็บอกว่าไม่เอานิ้วแล้วนะคะ
อบเตรียมให้หมดเลยนะจ๊ะ
ครับ
อันนี้ผักอะไรจ๊ะ
ผักน้ำฮะ อันนี้คือผักน้ำเบตงนะฮะผักน้ำ อร่อยมากกินกับซุปสไตล์จีนโคตรดีโคตรอร่อยเข้ากันสุดๆครับผม
เข้ากันมากวดีชอบพร้อมแล้วนะคะอบเคี่ยวไว้แล้วนะคะเป็นซุปโครงัไก่นะจ๊ะ
ใช่คร บ ใส่ผักน้ำไปก่อนนะฮะนี
อันดับแรกใส่ผักล่งไป
ลงไป ผักนี่มันแบบมีความกรอบแล้วแบบ
ผักน้ำที่คุณซื้อมากี่กิโลบอกไปสิคะ
ซื้อมา3 กิโลครับชอบมาก
กิน2คนซื้อมา 3 กิโล
ชอบสุดๆซื้อมา3 กิโลเนื้อปลาเก๋านะฮะ ทั้ง2ชิ้นนะครับลงไปลวกนะฮะ ให้ความสวยงาม ใช่หมึกอันนี้หมึกหอมนะครับดูยาวเฟ้ยเลย
ตัวใหญ่มาก
มาเดี๋ยวเอาสักหนึ่งวง
อ่ะไหนบอกว่าจะให้หนวดแล้วอยู่ดีก็ไม่ให้เพราะว่าอะไร
ลงไป ก็นี่กินเองไงมังกร7สีนะครับมา โอ้โหลวกแบบเด้งๆพอนะฮะ
ไหนขอดูเนื้อก่อนนะคะ
ดูความหนาของเนื้อนะครับโอ้โหติดส่วนหางไว้ได้ชิ้นหนึ่งลงไป นะฮะเอาจุ้งขึ้นเลยเดี๋ยวมันจะสุกเกินไปนะครับ โอ้โหดูเนื้อจุ้ง มาเป็นชิ้นๆเลยนะฮะ
ส้มดีดีนะคะ
ส้มสะใจมากเราเริ่มที่จุ้งกันเลยนะครับน้ำจิ้มคนละถ้วยครับคุณวดีครับซีฟู้ดจากฟาสต์ฟู้ดของเรานั่นเองครับ
อุดหนุนเราสองคนได้นะคะ
เยิ้มๆแบบนี้นะฮะลุยครับ
ไปดูที่เพจ Faadfood นะคะ FAADFOOD นะจ๊ะ สินค้ามากมาย
แซ่บมาก กุ้งเด้งดึบดับกรุบกรับมากเลยอ่ะ นะฮะ
วงใหญ่มาก
วงเท่าเบ้าตาเลยอ่ะหมึกครับ
น่ากินนะหมึก
หมึกหอมตัวเต่งๆนะฮะยัดไส้พริกไว้ตรงกลางนะครับมา
แต่งมากจริง
ลุย
คุ้มค่าที่ตื่นเช้าไปตลาดนะคะ
จะบอกว่าซุปนี่แบบกับผักน้ำดีมาก
ต้องให้ก้านมันนิ่ง
โอ้โห ชื่นใจ
ชมตัวเองสิ
โคตรอร่อยอ่ะเคี่ยวตั้ง 3-4 ชั่วโมงกว่าจะได้ นี่ผักน้ำนะฮะรู้ว่ามันทำให้กินกับซุปแล้วอร่อยมากอ่ะมันกรอบด้วยความขมด้วย
มันอร่อยสรุปคือมันอร่อย และน้ำจิ้มของเราก็อร่อยมาก
อร่อย น้ำจิ้มเราก็เดือดมากครับกับผักน้ำนะฮะ มาครับลุยครับ ที่สุดแล้ว
ทีเด็ดเลยนะ เนื้อน่าจะเด้งนะเมื่อกี้ตอนหั่นรู้สึกว่าเนื้อมันยังแบบ
ใช่
หนึบหนึบหนึบอยู่เลยโอ้โหดูชิ้น
หนึบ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 อยู่เลยนะฮะจิ้มนะครับฟ้าแบบนี้นะฮะนี่นะฮะ
ดูเนื้อดูหนัง
โอ้โห มาคำสุดท้ายคุณไม่ดีกินแล้วครับพอดีคำเลยนะฮะลุยครับ
แล้วดูพริกที่เข้าไปนะคะ
มันหยุดอยู่บ้านครับปลาดีๆกุ้งดีๆหมึกดีๆทำน้ำซุปกินน้ำจิ้มซีฟู้ดฟาสต์ฟู้ดสุดยอดครับเฉียบ
กินซุปง่ายๆนะคะอยู่บ้านนะคะง่ายๆนะคะ
น้ำตาไหลเลยแซ่บจัด
ง่ายๆนะจ๊ะ